การเตรียมความพร้อมในการก่อนออกกำลังกายเนี่ยก็คือเป็นการที่ว่าต้องอาประเมินนะครับว่าร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือไม่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคนที่มีโรคประจำตัวเช่นพวกโรคหัวใจโรคที่ไม่ติดต่อต่างๆเบาหวานความดันนะครับหรือโรคหอบหืดอะไรพวกนี้นะครับก็ควรจะได้รับการประเมินสมรรถภาพทางกายก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะได้ออกกำลังกายอย่างปลอดภัยหรือการประเมินเนี่ยมันก็จะมีสองรูปแบบด้วยกันที่ทำได้นะครับอย่างเช่นรูปแบบที่หนึ่งก็คือประเมินในภาคสนามก็คือยกตัวอย่างเช่นให้คนคนนั้นไปเดินรอบสนามสักสี่รอบนะครับสนามฟุตบอลแล้วก็ดูว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันขึ้นลงเร็วแค่ไหนนะครับแล้วก็มันเอามาประเมินเป็นทางอ้อมได้ว่าสมรรถภาพทางกายเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็หาดูได้ตาม อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันก็มีวิธีการประเมินที่ง่ายๆนะครับแต่ถ้าต้องการที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือลึกซึ้งมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นการประเมิน เข้ามาทางคลินิกคืออาจจะต้องมาเดินสายพานปั่นจักรยานแล้วก็วัดการใช้ออกซิเจนนะครับว่าร่างกายมีประสิทธิภาพในการใช้ออกซิเจนมากน้อยแค่ไหนมันก็จะบอกข้อมูลที่ละเอียดขึ้นนะครับเราเราก็จะรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเขาเป็นยังไงมีอะไรผิดปกติไหมการใช้ออกซิเจนเขาเป็นยังไงแล้วก็การใช้พลังงานการสร้างพลังงานของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากไหนมาจากไขมันมาจากน้ำตาลควรจะออกกำลังกายในระดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้จะมีข้อมูลมากขึ้นแล้วก็จะได้ออกกำลังกายได้อย่าง เหมาะสมแล้วก็ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นครับประโยชน์ก็คือว่าเวลาที่เราประเมินแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถจะวางแผนการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้อย่างเจาะจงมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วเวลาที่เขาออกกำลังกายหรือเขาทำกิจกรรมแล้วมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะในกลุ่มกลุ่มคนพวกนี้บางคนพอออกกำลังกายพอมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นการผิดจังหวะมันเริ่มมากขึ้นมันก็จะเป็นความเสี่ยงต่อการที่เกิดภาวะฉุกเฉินได้ได้รับการประเมินแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาควรจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนที่ไม่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตรงนั้นดังนั้นก็จะทำให้เขาปลอดภัยแล้วก็จะได้ออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ